พื่อนๆคนนอนดึกวันนี้ มาปลูกต้นไม้อวบน้ำกันต่อนะคะ ก็จะปลูกวันละกระถางสองกระถาง วันละอย่างสองอย่าง เพื่อที่จะปลูกให้ลูกค้าด้วย ปลูกไปไว้ที่ร้านด้วย แล้วก็ถือโอกาสมาปลูกให้ ทุกท่านได้รับชมไปด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นต้นไม้อวบน้ำต่อ เมื่อวานเราได้ประมาณ ครูก็ปลูกได้ประมาณสิบกระถางนะคะ เมื่อวาน อ่าเสร็จแล้ววันนี้มาต่อนะคะ ก็เป็น ต้นไม้อวบน้ำ มาดูกันเลยนะคะสำหรับใครที่นอน นอนดึกนะคะ วันนี้ อ่าเป็นต้นไม้อวบน้ำทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวนี้เราเรียกว่าเบี้ยเศรษฐี นะคะ อันนี้คือเบี้ยเศรษฐีมีสองแบบนะคะ ก็จะ เป็นแบบด่าง เป็นสีเขียวก็มีสีด่างแบบนี้นะคะ ก็มีดูหญ้าขึ้นนะคะ ครูไม่ชอบดึงหญ้าออก ครูว่ามัน มองแล้วมันเป็นเวลาตั้งอยู่ที่ร้านนะคะ อ่า อันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เลือกดูนะคะ ว่าเราจะเอาแบบไหนมาปลูกรวมในกระถางเดียวกันนะคะ อ่ะก็ทั้งหมดนี้ กระถางที่ใช้ในวันนี้ก็จะใช้ใหญ่หน่อย เพราะว่าครูจะใส่ประมาณสัก อ่าหนึ่งสองสามสี่กระถางนะคะ ก็ใช้กระถางไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง อ่าเสร็จแล้วดินปลูก ดินปลูกตรงนี้นะคะ มาต่อนะคะ วันนี้เรามาปลูกต้นไม้อวบน้ำกัน ดินก็เป็นดินปลูกอ่าแคคตัสปลูกกระบองเพชร ครูก็จะเติมตัวทรายนะคะ อันนี้ก็คือใส่ทราย ใส่มูลไส้เดือนนะคะ ใส่มูลไส้เดือนเข้าไป แล้วก็จะมีหินภูเขาไฟที่จะปลูกในวันนี้เนาะ อ่า ตรงโน้นนะคะ ก็จะเป็นพวกหินต่างๆ อันนี้ เปลือกไข่ เปลือกไข่เรานำมาผสมดินปลูกได้นะคะ ยิ่งถ้าเราได้ไปคั่วยิ่งดีนะคะสำหรับเปลือกไข่ตัวนี้ก็จะช่วย ป้องกันแมลงได้ด้วยนะคะ เวลาเราคั่ว มันจะมีพวกธาตุกำมะถัน เวลาเราจะนำไปผสมดินปลูก เปลือกไข่ดีมากๆ อย่าไปทิ้งนะคะ เวลาเรารับประทานเสร็จแล้ว อาจจะทอดจะ ทำอย่างอื่นเสร็จแล้วเปลือกไข่เหลือก็นำมาใช้ตรงนี้นะคะ แล้ววัสดุที่รองก้นกระถางมันใช้ได้หลายแบบอยู่นะคะ ก็จะเป็นไอ้พวก อิฐทุบนะคะ แล้วก็เป็นพวก พวกนี้ได้นะคะ อ่าป๊อปเปอร์ก้อนใหญ่ๆหน่อย หินภูเขาไฟอ่าวัสดุรองก้นกระถาง แต่วันนี้ครูจะใช้เป็นตัว มะพร้าวสับนะคะรองไปที่ก้นกระถาง อ่าดินปลูก อันนี้เปลือกไข่ เปลือกไข่ก็ใส่ใส่ด้วยได้นะคะ ถ้าเปลือกไข่ตรงนี้เราก็สามารถ ผสม ผสมกับดินปลูกได้เลยนะคะ อ่า ส่วนใหญ่ อ่า ครูจะเก็บเอาไว้นะคะ พอตากแดดแห้งแล้วก็นำมาตำตำตำใช้ได้กับไม้ อ่า ไม้ใบนะคะ ไม้ใบ ไม้ดอก ไม้ประดับ เอามาผสมดินปลูกด้วย อ่า นะคะ คลุกเคล้า ใครยังไม่นอนนะคะ มาปลูก อ่า ต้นไม้ด้วยกันวันนี้ อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เป็นมุมทำงาน อ่า ของครูเวลาดึกๆมานะคะ ก็จะปลูกไม้พวกนี้แหละ เล็กๆน้อยๆ กระจุกกระจิก อ่า อ่า เรียบร้อยนะคะ ง่ายมากๆ เวลาเราจะปลูก เสร็จแล้วก็ตักดินนะคะ ตักดินใส่ไปพอประมาณก่อน มองเห็นไหมคะ มองเห็นอยู่เนาะ อ่ะ กะว่าประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลัง อ่า นะคะ วันนี้เราจะใช้เลือกดูนะคะ ว่าจะใช้ตัวไหน อันนี้ อ่า ครูก็จะเป็นต้นไม้อวบน้ำเนาะ ไผ่ทะเลทราย เบี้ยเศรษฐี น่าจะใช้ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ อ่า เขาชื่อแพทองแคระนะคะ ต้นนี้ชื่อแพทองแคระ อ่า เบี้ยเศรษฐี แล้วก็ตัวนี้ อ่า ไผ่ทะเลทราย อันนี้ก็จะเป็น อ่า กุหลาบหินนะคะ เป็นไม้อวบน้ำ อ่า ตรงนี้อีก ถ้าไม่พอเราก็เสริมได้นะคะ อันนี้แพหยกนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้เราเรียกแพหยก ฮาโวเทีย และก็จะมี เอ่อ เก๋งจีนนะคะ ตัวนี้เก๋งจีน อ่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลย ก่อนอื่นเลยก็เอาออกจากกระถางก่อน เราลองวางดูก่อนได้นะคะ ลองวางว่ามันประมาณไหน อ่า ลองลองวางดูก่อนว่าเราจะปลูก อ่ะ นะคะ ก็ประมาณนี้ เราจะวาง วางดูว่าประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วดึงออกจากกระถาง ลองดึงออกจากกระถางก่อนนะคะ อ่า จะมีตัวเพลี้ยเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใส่สตาร์เกิลจีลงไปนะคะ เห็นไหมคะว่า ตัวนี้ อ่า นะคะ ตัวเพลี้ยนิดหน่อย ก็จะ ใช้นิ้วนะคะ ถ้ามีรูก็ กดไปที่ก้นกระถาง อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ ใครมีปุ๋ยตัวนี้ ใส่เข้าไปสักโรยห่างๆนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าปุ๋ยละลายช้านะ อ่า ประมาณนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ ครูใส่ถุงมือแป๊บหนึ่ง ใครมีต้นไม้อวบน้ำเยอะๆนะคะ นำมาปลูกรวมในกระถางเดียวกันได้ ตัวนี้นะคะ อันนี้ ราก เยอะไปเอาวัสดุเก่าออกเล็กน้อยนะคะ แล้วเราค่อยวาง ตัดรากนิดนึง ตัดรากออกนิดนึงนะคะ ตัดรากเพื่อ ให้เขาสร้างรากใหม่ อ่า ลองวางดูนะคะ ประมาณนี้ ลองวางดูนะคะ ใส่ก้อนหินไปประมาณสัก อันนี้เป็นกุหลาบหิน ตอนจับตอนนี้อย่าไปกดแรงนะคะ ก็ค่อยๆกดลงเบาๆนิดนึง อ่า ก็วัสดุ เอาออกเล็กน้อย อ่า ค่อยๆกดลงไปนะคะ อันนี้ค่อยๆกดลงไป ใส่หินลงไปตรงกลาง อ่ะ ล้มไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา อ่า นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราอัดดินเข้าไปนะคะ อัดดินลงไปด้านข้าง วันนี้ปลูกกระถางใหญ่นิดนึง ใครเก่งแล้วชมเพลินๆนะคะ มือใหม่ก็ดูวิธีการ แล้วก็ทำแบบนี้ เดี๋ยวครูบอกราคาให้ว่ากระถางนี้อยู่ที่เท่าไหร่ กดด้านข้างลงไปนะคะ กดด้านข้างลงไป อ่า เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็ใส่หินนะคะ เราจะใส่ อ่า หินสีขาว ตัวนี้นะคะ ที่ครูเตรียมมาไว้ก็จะเป็น อ่า หินโรย หินโรยข้างบนนะคะ อ่า ที่ถามว่า อ่า หินใส่ตอนไหน มือใหม่นะคะ มือใหม่ คนเก่าแล้วไม่เป็นไร คนเก่าแล้วเก่งแล้ว อ่า หินโรยข้างบนนะคะ มือใหม่จ๋า ไม่เอาผสมดินปลูกนะคะ ก็เราจะโรยด้านบนแค่นั้น อ่าเดี๋ยวเก็บ เก็บความเรียบร้อยอีกนิดนึง ครูจะใช้สีเดียวเลย อ่าท่านที่มาชมย้อนหลังนะคะก็ ลองทำดูเนาะ เป็นการรวมต้นไม้ หลายๆอย่างเข้ามาอยู่ในกระถางเดียวกันการดูแลง่ายนะคะตกแต่งได้ ใครมี สัตว์ตัวเล็กๆนะคะนำมาวางได้ หินถ้าไม่ถ้าถ้าใครอาจจะเติมก็ได้นะคะเป็นพวกหินพวกนี้ เติมลงไปได้ค่ะ แม่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตบดูความเรียบร้อยนะคะเวลาเราจะ มันยังไม่เรียบร้อยไหนก็ค่อยๆทำ ครูทำแบบ รีบเลยต้นไม้นะคะ ไม้อวบน้ำไม้กระบองเพชรราศีกัน ปลูกกระบองเพชร ปลูกต้นไม้อวบน้ำตั้งโต๊ะทำงานนะคะ ประจำราศีด้วยต้นไม้เสร็จแล้วค่ะทีนี้น้ำที่ใช้รดมาดูกันนะคะ ไม้พวกนี้สามารถอยู่ด้วยกันได้หมดทุกอย่างนะคะก็คือจะเป็นไม้เซตเดียว การดูแลไม่ว่าเรื่องดินเรื่องแสงเรื่องน้ำนะคะเขาก็จะเป็นต้นไม้ที่ อยู่ด้วยกันได้อย่าไปเอาไม้ชื้นมาไว้กับไม้แห้งนะคะเพราะว่าการดูแลต่างกัน ทีนี้น้ำที่เราจะใช้รด ก็ ใครมีเครื่องดื่มชูกำลังหยดลงไปนะคะ อันนะเดี๋ยวครูแป๊บหนึ่ง หรือเป็นตัวนี้ได้นะคะ เพื่อนๆถ้ามีตัวนี้ใช้ได้นะคะนมพวกนมต่างๆเราสามารถนำมา ลดพวกนี้ได้นะคะ ก็เตรียมน้ำเอาไว้เดี๋ยวครูหยดลงไปสัก หนึ่งช้อนในการที่จะลดวันนี้นะคะเตรียมน้ำเอาไว้ ตัวนี้ประมาณสองลิตรนะคะ ถ้าใครมีตัวนี้หยดลงไปได้นะคะ นมสามารถใช้ได้ทุกอย่างหรือเครื่องดื่มชูกำลัง นะคะ วันนี้ครูจะใส่ด้วยกันก็ได้นมหนึ่งช้อนชาใส่ในน้ำตัวนี้นะคะ เป็นบำรุง บำรุงต้นไม้ที่เราปลูกใหม่ อ่าเสร็จแล้วก็ เครื่องดื่มนะคะ อีกสักหนึ่งช้อนชา บำรุงเลยนะ เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆไอตัวเครื่องดื่ม เพราะว่ามันมีวิตามินดี ระบบรากเขาเวลาเราเปลี่ยนกระถางใหม่ๆนะคะ มันจะได้ฟื้นตัวเร็วๆนะคะ อันนี้ก็ใช้ อ่าหนึ่งช้อน ต่อน้ำสองลิตรนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ตักรดได้เลย เดี๋ยวนะแป๊บ ใส่บัวนะคะ ครูจะใส่บัวรด อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ รดแบบนี้เลย ต้องไปวางไว้ที่กลางแจ้งนะคะ ตัวนี้ชอบแดด ต้นไม้อวบน้ำเซตนี้ชุดนี้ เสร็จจากนี้นะคะ เอาไปไว้ที่กลางแจ้ง กลางแดด อย่าเอาไปไว้ร่มนะคะ ถ้าเอาไว้ร่ม ตัวนี้มันจะพวกนี้ แพทองแคระ ถ้าเอาไปไว้ในร่ม มันจะยืดแล้วสีมันจะไม่ได้อย่างนี้นะคะ กุหลาบหิน พวกนี้คือแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แดดได้ทั้งหมด อ่านะคะ หลังจากนี้ก็ไปวางไว้ที่แดดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เซตนี้ ถ้าราคาขาย ครูก็จะขายอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ก็คือแบบนี้เลย ตั้งขายที่หน้าร้าน สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ใครสนใจตัวนี้นะคะ ทักหาครูได้นะคะ แล้วก็จองจองเอาไว้ เพราะว่าเวลาไปตั้งที่ร้านก็ไม่แน่ว่ามันจะขายได้ เลยไหม หรือว่ามันจะเหลืออยู่ก็สั่งครูได้นะคะ ถ้าใครจะเอาแบบนี้หรือใครจะ ไปปลูกเองไปทำเองเป็น ดี ไอ วาย ต้นไม้ที่เราจะไปตั้งโต๊ะนะคะ ชาวราศีนะคะ ราศีที่ต้องปลูกกระบองเพชรกับต้นไม้อวบน้ำเอาไว้ที่โต๊ะทำงานนะคะ ก็ประมาณนี้แบบนี้ได้จะปลูกชนิดเดียว อาจจะปลูกรวมกันก็สามารถทำได้ ถ้าใหญ่แบบนี้หน่อยก็ตั้งที่ โต๊ะนะคะ ที่โต๊ะสนามหญ้า โต๊ะหน้าบ้านเพราะว่ากระถางมันใหญ่ก็จะตั้งโต๊ะทำงานก็จะใหญ่ไปนิดนึงถ้าโต๊ะทำงานก็ให้เป็นกระถางเล็กเดี๋ยวครูสอนในครั้งถัดๆไปนะคะก็ให้เป็นกระถางไซส์ประมาณนี้เวลาเราจะไปปลูกตั้งโต๊ะทำงานนะคะจะเป็นกระบองเพชร หรือจะเป็นไม้อวบน้ำก็ต้องเลือกเอานะคะมันต้องไซส์เล็กๆนะคะเวลาจะไปตั้งโต๊ะทำงานเนาะเดี๋ยวครูก็จะสอนเรื่อยๆเออเอาละค่ะวันนี้ก็ได้ชุดนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งกระถางวันพรุ่งนี้จะเป็นแบบไหนก็รอติดตามนะคะในช่วง ในช่วงเวลาประมาณนี้เพราะว่าครูจะ ผ่อนคลายช่วงดึกๆนะคะก่อนที่ครูจะนอนครูก็จะมาปลูกแบบนี้เนาะก็ได้เรียนรู้ไปกับครูด้วยนะคะก็ประมาณนี้ภายในสิบนาทีก็เสร็จแล้วนะคะ อ่าเป็น ดี ไอ วาย ต้นไม้ ของเรามีข้อคำถามใดๆไหมคะท่านที่กำลังรับชม ก็สำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้หากมีคำถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวครูมาตอบให้เนาะสำหรับคำถามที่ถามเอาไว้ค้างๆอยู่ก็เดี๋ยวทยอยตอบนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็ได้ปลูกไม้อวบน้ำอีกหนึ่งชุดนะคะเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์วันพรุ่งนี้จะเป็นแบบไหนก็คงรอติดตามนะคะสำหรับท่านที่นอนดึกอยู่เป็นเพื่อนคนนอนดึกนะคะวันนี้ อ่าก็คงจะประมาณนี้แหละเนาะ อันนี้อ่าเดี๋ยวครูให้ดูอีกกระถางอันนี้มัน ตัวนี้เวลาปลูกนานๆนะคะมันก็จะแน่น นะคะอันนี้ก็จะพร้อมที่จะ เปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะ เวลาเวลาที่เราปลูกงานพวกนี้นะคะพอนานๆไปเนี่ยเขาก็จะแน่น เต็มกระถาง นะคะ ซึ่งก็ ถ้ามันแน่นมากๆก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเป็นกระถาง ที่ใหญ่ขึ้นการตกแต่งสวนถาดหรือการจะทำงานพวกนี้ต้องคอยดูหมั่นคอยดูนะคะ แล้วก็คอยปรับเปลี่ยน นะคะปรับเปลี่ยนกระถางอ่านะคะก็จะประมาณนี้เนาะวันนี้อ้าวประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะมีคำถามใดๆไหมคะท่านที่กำลังรับชมอ่าเดี๋ยวครูไปก่อนแล้วเนาะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ